ตอนนั้นเราไปเล่นขอนแก่นแล้วสาย under age อะครับคนที่อายุไม่ถึง 20อะเขาจะมาดูพันเราไม่ได้เพราะว่าผับบาร์ไปไม่ได้เราวันนั้นเราเล่นอยู่บาร์เราเลยประกาศว่าเดี๋ยววันนี้เราจะไป
เล่นผับ
sound check ใครที่อายุไม่ถึงอะให้ไปดูเราก็ได้
ไอเดียนี้มาจากไหนอ่ะ
บ่อยบ่อยบ่อย
ง่าย
ผมอยากเล่นให้เด็กมันดูอยู่แล้วไงครับพี่
ครับเมื่อกี้คำนี้แปลกๆ
ไม่ใช่ครับเด็กเด็กเล็กๆเด็กเล็กๆไม่ใช่เด็กมันดูโอ้แล้วรายการก็ทำร้ายกูด้วยหมายถึงว่าเด็กที่เข้าผับไม่ได้แล้วเขาบ่นมาเยอะว่าเขาอยากดูเราก็เลยเดี๋ยววันนี้เราไป sound check แล้วเราก็ให้น้องเขาเข้ามาตอนที่ผับมันยังไม่เปิด
อันนี้คือคุยกับพี่วานก่อนมะ
คุยก่อนครับเขาก็ให้ไม่ติดอะไร
แต่อันนี้ดีมากเลยนะ
ดีอันนี้ดีมาก
การที่คุณ sound check ปกติคือก่อนที่วงดนตรีจะเล่นในผับบาร์ครับคุณผู้ดูครับเขาจะมีการ sound check ก่อนประมาณ
test ระบบ
3 โมง 4 โมง 5 โมงแถวนั้นอ่ะมันก็จะเล่นให้ดูได้ประมาณ 2-3 เพลงนะ
ใช่ประมาณนั้น
max สุด
เฮ้ยแต่ไอเดียนี้ดีจริงวงไหนรับไปทำได้เลยนะครับยิ่งวงที่แบบปกติเล่นแต่กลางคืนเนาะ
เอาเลยครับ
วงผับวงอะไรเนาะ
เพราะว่าเด็กอ่ะเขาจะจำกัดโอกาสที่ได้ดูวงที่เขาชอบส่วนใหญ่ถ้าไปเล่นผับก็เรียบร้อยถ้าพ่อแม่ไม่ซิ่งก็ไปดูไม่ได้